สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยประเด็นที่ว่าทำไม HR หรือ SME ควรมีพื้นฐานความรู้ด้านการเงิน ไม่ว่าเราจะเป็น HR หรือ SME เราควรจะมีความรู้พื้นฐานด้านการเงิน เพราะว่าการเงินคือสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการให้เกิดกำไรได้ HR แม้จะมีหน้าที่ของการบริหารงานบุคคล แต่เมื่อเรามีความรู้ด้านการเงิน เราก็จะมีโอกาสช่วยบริษัทปรับปรุงพัฒนาออกความเห็น หรือช่วยเสนอแนะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ SME ก็เหมือนกันนะครับ SME ถ้าเรารู้เรื่องพื้นฐานการเงินเนี่ย จะทำให้เราพัฒนาอัตราการทำกำไร หรือความสามารถในการทำกำไรได้มากขึ้น การเงินประกอบด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ส่วนใหญ่แล้วในงบดุลหรืองบกำไรขาดทุนเนี่ย เราจะเอาข้อมูลต่างๆ ทรัพย์สินหนี้สิน หรือสิ่งต่างๆ ใดๆก็ตามเนี่ย ในงบดุลงบกำไรขาดทุนนั้นนะมาเป็นตัววัด โดยเทียบเป็นสัดส่วนหรือที่เขาเรียกว่า financial ratio ซึ่ง ratio แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความหมายบางอย่าง ที่บอกให้เรารู้ว่าสิ่งหนึ่งเทียบกับสิ่งหนึ่งมันมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไร แล้วเมื่อเราทำอัตราส่วนทางการเงินหลาย ๆ ตัวมารวมกันเนี่ย เหมือนกับเราตรวจสุขภาพของบริษัท เราจะรู้ทันทีเลยว่าร่างกายของเราตอนนี้อาจจะแขนซ้ายใหญ่ แขนขวาลีบ ขาซ้ายบวม ขาขวาสั้นไป หรืออะไรประมาณนี้ทำให้เราเนี่ยแก้ไขร่างกายให้มีสุขภาพสมส่วน สมบูรณ์ แข็งแรงได้ โดยผ่านการบริหารจัดการอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ซึ่งเป็นการนำข้อมูลของกำไรและ Balance Sheet หรือ Profit and Loss Statement มาวิเคราะห์ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยถ้าเรียนด้านการเงินมาแล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังอธิบาย แต่หากว่าเราไม่ได้มาทางสายการเงินเนี่ย เราอาจจะงงนิดหน่อย แต่ถ้าเราสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย จะเป็นประโยชน์มากนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดให้ฟังว่า งบดุล งบกำไรขาดทุน และ financial ratio หรืออัตราส่วนทางการเงินแต่ละตัวนั้นน่ะ บอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของบริษัทเราบ้างนะครับ และที่สำคัญก็คือ HR อย่าคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องการเงินนะ ถ้าเราสามารถรู้เรื่องการเงินได้เนี่ย เราจะเป็น HR strategy ได้ นั่นหมายความว่าช่วยองค์กรในการดูแลในหลายมิตินอกจากงาน HR ธรรมดาที่เราทำกันอยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ